พี่น้องครับ คดีกำนันนก เนี่ยนะครับ เป็นเด็กรุ่นใหม่อายุเพียงแค่30กว่าปี นะ ร่ำรวยช่วงในระยะเวลาแค่ 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ มีการได้งานประมูล นะครับมากกว่า 7,000 ล้านบาท ในฐานะที่ผมเป็นวิศวกรในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้รับเหมามาก่อน ผมก็รู้อยู่ว่าการทำถนนเส้นหนึ่ง นะของเครือข่ายกำนันนกเนี่ยนะครับจะทำได้2รูปแบบก็คือ รูปแบบแรกคือทำเองจะได้กำไรนะไม่เกิน 8% หรือ 10% นะครับส่วนที่2ก็คือว่า หัวประมูล ก็คือเอางานเนี่ยให้คนอื่นทำ และกำนันนกเนี่ยก็เหมือนขายงานนะถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือการขายงานนะครับนะ ขายงานให้กับกำนันนก ก็กินเปอร์เซ็นต์ 10% 20% ก็แล้วแต่มูลค่ามากมูลค่าน้อยแล้วก็ยากง่ายของงาน นักการเมืองท้องถิ่น ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นสจไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยกำนันที่ทำธุรกิจรับเหมาเกี่ยวกับเรื่องของ ดินทรายต่างๆเหล่านี้นะครับนะ ก็ จะมีการ ทำแบบนี้หมดทั้งประมูลเองทั้งหัวประมูลแล้วก็แบ่งงานกันไปตามสายงานที่ยากง่ายและแต่ในพื้นที่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการ จ่ายให้กับเจ้าถิ่นนะครับ นะกำนันนกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะสองเรื่องนะ เรื่องที่สองเนี่ย กำนันนกเนี่ยนะครับ นะจากการข้อมูลทางลับของเราเนี่ย ก็คือทำเว็บพนันออนไลน์ นะ กำนันนกเนี่ยนะครับก็ทำเว็บพนันออนไลน์ด้วยนะ โดยมีเครือข่ายภาคตะวันออกนะครับนะโดยใช้เครือข่ายของ Galaxy 168 นะครับ ผมไม่อยากให้ดูอะไรมากนะครับ วันที่มีการ ถูกยิงกันนะ แล้วก็มีการถูกตรวจสอบนะครับนะ เว็บไซต์ของ Galaxy 168 นะครับนะ ก็มีการถูกปิด ทันทีนะ ที่เป็นเครือข่ายของกำนันนกนะครับถูกปิด นะแต่ เดี๋ยวดูที่ว่ายังอยู่ไหมนะครับเป็นข้อมูลที่เรา นะทีมงานมอนิเตอร์ของเราเนี่ยนะครับได้มีการทำเรื่องนี้มานะตั้งแต่วันที่มีการเกิดเหตุทั้งสิ้นนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับข้อมูลพวกนี้จะเป็นข้อมูลทางลับที่ พี่น้องประชาชนอาจจะไม่ทราบนะเราไม่อยากจะพูดมากนะเราเจาะลึกๆแบบผมไม่ดูแล้วกัน นะครับ นี่นะ เนี่ยเห็นไหมครับ เว็บก็ถูกปิด นะเว็บก็ถูกปิด เรามีภาพว่า กำนันนกเนี่ยนะครับทำกับใครบ้าง นะครับกำนันนกทำกับใครบ้าง สิ่งต่างเหล่านี้นะครับ ผู้รับเหมาเนี่ยจะรวยเป็น 4 ปีเนี่ย จะรวยเป็นหลายพันล้านเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะ นอกจากนี้เนี่ย กำนันนกเนี่ยมีรถบรรทุกจำนวนมากนะ ดังนั้นเนี่ยการจะทุกหินทุกทรายทุกอะไรก็แล้วแต่นะครับ กำนันนกเนี่ยนะ ก็ต้องใช้น้ำมันพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศ น้ำมันเนี่ยนะครับน้ำมันเถื่อนเนี่ย จะขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร จะขึ้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม นะ แล้วก็มีการขนไปที่ นครปฐม นะ ก็ลองคิดดูว่าถ้า กำนันนกกับพวกเนี่ยมีรถบรรทุกจำนวนมากเนี่ยนะครับ การที่จะใช้น้ำมันจะไปซื้อที่ปั๊มไหม นะเอาน้ำมันเถื่อนดีกว่าเพราะราคาเพื่อนฝูงราคามิตรภาพนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ กำนันนกก็ มีการดิวกับขบวนการน้ำมันเถื่อน ต่อมานะกำนันนกเนี่ยนอกจาก พัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ Galaxy 168 นะพัวพันกับน้ำมันเถื่อน นะครับนะ ยังมีการ ฮั้วประมูลที่ผมเล่าให้ฟังว่าการฮั้วประมูลของกำนันนกเนี่ยก็คือลักษณะก็คือว่า นะได้งานมาขายงานนะ แล้วก็ประมูล ราคาเนี่ยจะผิดปกตินะถ้าเวลาฮั้วประมูลเนี่ยราคาจะใกล้เคียงกันสูงต่ำไม่มากเท่าไหร่นะอันนี้เป็นการรู้กันนะในวงราชการ สิ่งต่างที่เกิดขึ้น ผมไม่อยากไปพูดถึงตำรวจละนะเพราะว่า คนที่เกิดขึ้นในงานต้องรับสภาพ แต่การทำงาน นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องประชาชนก็ติดตามข่าวสารเพราะว่า มี คนกลุ่มหนึ่ง นะครับที่เข้ามาดำเนินการในเรื่องนี้ ได้มีการออกแถลงข่าวเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน นะครับทุกช่วงเวลาที่จะออกเผยแพร่ต่อสื่อมวลชน ผมก็ขอพูดถึงทนายรัชพล ที่โพสต์บอกว่านะ น่องนะ ถูกลูกน้องกำนันยิงหรือไม่ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ไม่มีตำรวจคนไหนนะครับ ที่จะให้ คนอื่นไปวิสามัญนะ เรื่องนี้นะครับไม่รู้เอาความคิดมาจากไหนที่บอกว่าลูกน้องกำนันตัดตอน สื่อมวลชนเนี่ย ไทยรัฐนะเก่งถึงขนาดไปเอากล้องวงจรปิดมาติดตามได้ตลอด พอถอ นะครับพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปตรวจสอบพร้อมหมอพร้อมอะไรทุกอย่างนะ สิ่งต่างเหล่านี้นะครับ มันไม่มีทางหนีกล้องไปได้หรอกครับเพราะนักข่าว เขาติดตามเรื่องนี้แล้วเขาพยายามที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่างๆนานา นั้นที่คุณรัชพลพูดนะอันนี้ ลืมไปได้เลยว่า <laughs> ไม่มีหรอกครับที่เขาจะไปฆ่าตัดตอนนะ คนพวกนี้ ผมก็ว่าสมควรตาย นะควรจะลงนรกไปทั้งหมดพวกนี้เพราะว่าหนึ่ง เอาไป ขึ้นศาลหรือ นะเอาเข้าเรือนจำไป ก็เปลืองข้าวสุกนะเปลืองข้าวหลวง วิสามัญ แบบนี้แหละ มันได้ใจดีตาต่อตาฟันต่อฟัน นะชีวิตแลกชีวิตถึงจะมัน นะครับนะ กำนันนกเนี่ยมีอำนาจบารมีเพราะมีเงิน ตำรวจที่ไป ก็ธรรมชาติของที่ผมเห็นนักการเมืองทั่วประเทศไทย ก็เป็นแบบนี้หมด บังเอิญว่าตรงนี้มันเกิดการยิงกันขึ้น แต่ถ้าคุณไปดูจังหวัดอื่นๆเยอะแยะนะครับทุกจังหวัดแหละคุณไปดูได้เลยว่า จะมีการแบบกำนันนกเนี่ยทั่วประเทศมากมายนะไปถามสสชาดาไทยเศรษฐ์ก็ได้ว่าจริงหรือไม่ที่ผมพูดนะ แกก็อยู่ในวงการพวกนี้มานะ ทุกคนก็เหมือนกันหมดนักการเมืองท้องถิ่นนักอะไรทั้งหมดมันเป็นเรื่องคู่กันแต่กำนันนกเนี่ยนะอายุยังน้อยนะเพียงแต่ว่า ความเหิมเกิม นะบังอาจที่ให้ลูกน้องยิงตำรวจเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ เลวร้ายมากที่ กล้าเกินไป จริงๆ กำนันนกเนี่ยไม่น่าอยู่ในเรือนจำหรอก น่าจะถูกวิสามัญเช่นเดียวกัน นะ ตำรวจที่ทำผิด ก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม นะใครทำผิดนะครับก็ ดำเนินการตามกฎหมายไปนะ แต่จะทำอย่างไร การออกข่าวบางครั้งก็เวอร์เกินไป คนที่ตัวเองเลี้ยงดูนะครับนะดูแลนักข่าวเป็นคนสนิท อย่างเจ๊ดอกไม้เนี่ยนะ ช่องมากสีเนี่ยนะ จะได้ข้อมูลลึก ผมจะดูเรื่องของ คดีเนี่ยนะครับกำนันนกเนี่ย ผมไม่เฝ้าหน้าจอช่อง7อย่างเดียว ผมจะรู้ก่อนใครเพราะว่า เจ๊ดอกไม้เนี่ย นะดอกไม้วันแม่เนี่ยนะครับ เขาจะได้ข้อมูลเชิงลึกจากชุดทำงานนะ ของคดีนี้ เมื่อเขาได้ชุดทำงานคดีนี้เขาจะได้ข้อมูลทางลับก่อนเลยว่า มีเจอไอ้นี้ปุ๊บเขาจะส่งให้เจ๊ดอกไม้วันแม่นะของช่องมากสีก่อนเลย ช่องอื่นเนี่ยจะได้ตามมาคือช่องเดลินิวที่ได้ตามมาเพราะนั้น สื่ออื่นเนี่ยถ้าอยากได้ข่าวต้องได้จากปากของเขา นะแต่ถ้าข้อมูลเชิงลึกล่วงหน้าที่จะได้ชิงเรตติ้งในการนำเสนอข่าวนะครับ แม่ดอกไม้ นะครับวันแม่นะ ของช่องมากสีเนี่ยจะได้ก่อนเพื่อนอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ ในการออกช่วง ข่าวของช่องมากสีเนี่ยจะมีข่าวด่วนข่าวด่วนข่าวด่วนเนี่ย จะได้มาจาก แม่ดอกไม้วันแม่นะครับนะ ดังนั้นเนี่ย เราจะดูข้อมูลข่าวสารที่แท้จริง ต้องไปดูช่องมากสีของ <laughs> ดอกไม้วันแม่นะเพราะว่า คนนี้เขาจะได้ข้อมูลทางลับนะ มาก่อนใครนะครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะ วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ โดยเฉพาะผบ.เด่นเนี่ย ผมถือว่าแกเป็นคนดีนะ แต่แกโชคร้าย มาเจอเรื่องแบบนี้นะครับ นะ ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการอีกไม่กี่วันเองนะครับ ก็อยากจะบอกนะครับว่า มันเป็นเวรกรรมนะครับที่ตำรวจยุคนี้นะครับนะ ที่ตกต่ำนะครับมาถึงวันนี้ตกต่ำอย่างต่ำต่ำสุดๆแล้วตอนนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยถือว่าตกต่ำสุดๆแล้วนะครับนะ ทั้งแข่งแย่งผลประโยชน์ นะ ทั้งเหยียบหัวกัน ทั้งฆ่าน้องฟ้องนายและขายเพื่อน นะ สงสารตำรวจดีๆ นะครับที่ต้องตกเป็นเหยื่อ นะ การ แถลงข่าวแต่ละครั้งเนี่ย กะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่เป็นองค์กรตำรวจย่อยยับ คาตีนเลย